ก่อนฉีดมะนาวมาเป็นยังไงนะครับ
ก็มันเหมือนกับ หนอนชอนใบมันจะกวน
อืม
แล้วก็แบบใบต้นมันจะเหลืองใช่ครับ
พอฉีดปุ๊บเป็นยังไงอะไรเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้ชัดเลย
ก็ ใบมันจะดำหนอนแมลงนี่
อืม
จะน้อยมาก
กี่วันที่เห็นผลเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนเลยคุณลุง
ชัดเจนเลยเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
ก็มันต้นมันจะสมบูรณ์
อืมอืมอืม
เขียวตลอดอะ
อืมอืม
สั่งมะละกอเพาะใหม่เขาเขามาส่งเขาเจอเขาบอกอุ้ยมะละกอสวยเว้ย
อ๋อ
มะนาวงามดีเขาถาม
อืม
ฉีดอะไรมั่งเนี่ยเนี่ยใช้ไอ้ไอ้ตัวตัวท็อป แล้วก็ไอ้อย่างน้ำ
อ่า
ปุ๋ยตอนนี้
ครับ
ไม่ได้ใส่มาสามเดือนนะฮะแตกใบเยอะแล้วก็ออกดอกดี
อืมออกดอกดี
แล้วก็ลูกสมบูรณ์
อืม
แม่ค้าเขาก็บอกโอ้โห สวยดีผิวสวยเขาว่า <laughs> ครับครับ
เอ อวันนี้ถ้ามีคะแนนให้เขียวขจีตัวท็อปสิบคะแนนคุณลุงธานีให้เขียวขจีท็อปกี่คะแนน
ถ้าถ้ามันได้ผลอย่างนี้ <laughs> ผมว่าสิบไปเลย
เย้ สิบไปเลย
สิบก็อยากจะให้ลองใช้ดูกันนะครับ เพราะมันได้ร่างกายจะได้ดีขึ้น
อือหือ
คือว่าไอ้เคมีมันก็มีแต่ใช้ไปร่างกายก็ทรุดลงทรุดลง
อืม
ลองลองเปิดใจมาใช้กัน
อืม
ใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีซุปเปอร์ฮิวมิก